วิทยาลัยบัณฑิตศึกษาการจัดการ บริหารธุรกิจมหาบัณฑิต ธิดาพรเพชรวงไสกนกพรมีกุญชร กรทิพย์โชติชุ่ม การทิราพัฒน์สดมีสกุลภักดี กันพงศ์บุญยโชติวนิช กิติยาพรอินทระ กีรติเฮงสกุล กุลภักษ์เลิศอุดมโชค เกษรินสายทิพย์ คณิษฐาสุขบัญชา คมสันสุวรรณเสริฐ จตุพงศ์บุญนาค จรุนลักษณ์นาลี จารุวรรณศิลา จิรนันท์เทพสุริยานนท์ เจมส์จิลาเลยหยุด ชนาการปัชญากร ชุดาพรศรีจันทร์ ชุติการอติเวทิน ชุติพันธ์ญาติเฉลิมรัตน์ ชุลีพรกิ่งโลชา ชานิกาพิทักษ์โกศล ถาปณีภูชาดึก ทิติกรมีแก้ว ทิติมาคำปุงมา ทิติรัตน์วิกายพัฒน์ ณัฐพัฒน์วิภูสิทธิพลกุล ณภัทรแน่นอุดร พลตรีณรงค์สวนแก้ว ณัชชาสิงหบุตร ณัฐอมรลิมปิจำนง ณัฐกิตตานาแซง ณัฐจิรามาริต้น ณัฐนิชาอ่อนทุม ณัฐธิดาเตือนจันทึก ณัฐพงษ์โมคครัตน์ ณัฐริกาโพชัย ณัฐรินเหรียญนรงค์ ดวงชีวันเพชรสังฆาต ทิพวรรณสินทองทิพย์ ธนวัฒน์เจริญบัณฑิตโชติ ธนวัฒน์วรรณพัฒน์ ธนันพัฒน์รัตนวิไลวัน ธนิดาไพศาลธนาโชติ ธมนวันสายเชื้อ ธวัชชัยศรีกาญจนา ธัญพรคณาเสน ธัญรัตน์เทพารักษ์ ธาดาธีระธนานนท์ ธีรพงษ์แก้วจันมา ณภัทรบุญกระโทก นฤมลศักดิ์เสรีกุล นนทพันธ์ภูแช่มโชติ ณจนันท์สุนันทะ ณจนันท์อุปนันท์ นันทกรสุจิมงคล นิธมนวงพล นิสาชนทับลา นุจรินเชิดชู บุษราพรแน่นอุดร ปกป้องสิริมาศกุล ปณิพานลือชา ประภาพันธ์ภาสง่า ปัชญาคงโนนก่อ ปวีณสิงห์ดำรง ปัทมาพรนาที ปาริดาไทยวัชรามาศ
ปิยธิดาจุวัฒนสำราญ ปิยานันท์หันประดิษฐ์ พนศรีมีสวัสดิ์ พรจรัสดอกบัว พรพิมลตลับนิน พรสวรรค์ทองพลับ พิมสุดาพานสายตา พีระดลดวงพิมพ์ ภัคพรเรืองวงวิทยา ภัครมนอุยตระกูล ภัคธรแสงหาด ภัทราวิลาสี ภานุพงษ์วงศ์วิชิต ภูมิพัฒน์ปราณีตพลกลัง มณีรัตน์กิติเวชลักษณ์ มนัชยามีนิสัย เมธมณีรัตน์ ลภัสนันท์สุวรรณบริบูรณ์ รัชชานนท์ศรีแสงจันทร์ รุ่งโรจน์เย็นสบาย ลลิตามหาพรหม เลิศรักภูสนวิทย์ วชิรวิทย์นาแชล่ม วรนันท์ขันเลื่อน วรพันธ์วงเขี้ยม วรัตยาเหล่าจูม วลิศราบุตรดีเหมือน วลิสายางงาม วสินีเกตพิบูล วัชระอนันทวัน วิทาวีลิมวิไล วิศวะคำนวณ สรวณีจับตะเข้ ศรัทธาชัยแก้วคงพาน ศิลวิทย์สุขเกษตร ศิริลักษณ์จิระพรกุล ศิวกรสุขเพิ่ม ศิวัฒน์สิริฉาย สุภัสราวงศ์ตระกูลพิพัฒน์ สุภาพิษแสนราช สลาวุธเพียรวิเศษ สินมหัดเข็มเพชร สิริพรจิริภาสกุลชัย สิริรัตน์บุญธรรม สุชัญญากันหา สุชาวดีคงนาวัง สุทธินีโพสี สุนิสาป้องพักดี สุภัตราสมบัติ สุภาพรนินกลาง สุภาพรหานกุตุ้ม สุรีรัตน์ธนิน เสาวภาหอมพรหมมา อาจิรวดีพงษ์รักษกุล อาทิตยาอวยพร อรวรรณสุมมาศ อัชราทวินภัย อันดามันสุวรรณสิงห์ อัสดางดวงโพทอง อาทิมาเอี่ยมสำอาง อารยาวีรกุลวัฒนา อาวิสดาวิเศษ